ขอเชิญเทพเจ้าเท้าเทวาเชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมาน ทั้งสิบหกห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหนเพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ การมงคลตามอยู่บนแบบโบราณมีนานมา ทางพระยา วาสุกรี ผู้มีฤทธิ์ตั้ง แต่ทิศบุรพา มาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ ฤาษี ผู้มีญาณจงบันดาลมาช่วยด้วยศักดา ครานั้นเทพดาเจ้า เมื่อได้ฟัง เขากล่าวอัญเชิญอยู่ตามลำเนาเขาขึ้นเนินภูผา ทางคอยเสด็จยับยั้งตรงลงมานั่ง ประทับที่เพื่อเบิกเลิกเรียกเอิ่นเชิญเอาดวงวิญญาณแม่พุทธทองเฟืองดวงนี้ ให้มารับส่วนกุศลทันที เถิด
บัดนี้ นา โอมว่าสง สนา สงสันตาของเจ้านี่น้องใจ มันเจ็บปวดเต็มที่ ยามเห็นลูกแม่ตั้งไว้ ยามเห็นลูกแม่ น้อง ยามเห็นลูกแม่น้องทั้งตั้งไว้ มาคือเจ้าสิย่างมา นาเบิ่งจังเดิงคือแม่พูดท้องเฟืองอยากจะเว้า อยากจะ ต่อ คือมีความอยู่ในใจ เมีย ผู้ตายอยากจะเว้า เมียคิดไปแห่งมองเศร้า ยามลูกสาวลูกชายได้มองตัวคันภาพแม่ แม่พูดเอ้ยคิดเห็นเองคิดเห็นเขาตอนแม่ยังบ่ทันได้ว่าสิตาย แม่ได้ปากแม่ได้ว่า ยามแลงเศร้าได้เก้าจาม แม่สิพร้อมแม่สิไข่ บ่เคยจาดอกไว้ดา สมคำอื่นดอกว่าพงของพวกลูกและเต่า ได้เพียงเป่าคอยถนอมสาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อข้าขอเชิญดวงวิญญาณเจ้า แม่ พูดเอ้ยจงได้เข้าดอกมา สู่ มหาญาติผู้เจ้า อยู่ภายกลางดอกเงินเก้าว่าเก้าเติมลืมแต่บางแม่ได้เก็บแม่ได้ไข่ สาวายาพอได้ดีแม่ละไม้คุณพ่อบุญเลิศพ่อท้องปานพ่อวิการพ่อน้องสาวน้องสายก็เอิ้นหมอดอกมา เปิงทั้งป้อนข้าวและป้อนน้ำปานนั้นก็บ่เศร้า ในที่สุดแม่พูดเอ้ย แม่พูดเอ้ยน้อต้นเจ้าได้สิ้นชีพทำลายกันละนับแต่วันหัวใกล้ลาบตอกทางนี้ไปไกลยืน พ่อแม่ท้องขางพ่อวิสาพ่อ สุรสายที่พากันไปหาอื่นนะจากพันปี ก็บ่ได้นอพอพานโอ้ยชีวิตสังขารละคนทุกคนกะรังน้ำกะตายได้กะรังกันละคือแม่พูดห้องเฟืองกูเราตายไปแล้วนั้น ก็เปรียบดังดอกตัวเหมือนละกำบุญเมียนมาถึงที่เพิ่งยังบ่มีใด นอกจากผลกุศลสร้างทำทานบริจาคฝากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าแล้วสิได้ว่าอยู่กิน ท่านได้ยินน้องเสียงเออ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 นะว่ามาเด้อ
มาเด้อแม่โพดท้องเฟืองมาเอาบุญเอากุศลเด้อเอิ้นซอยกันเด้อลูกก็ได้ ยับเข้ามาหาลูกเพิ่นอันนี้แม่ลูกลูกเพิ่นนั่นบอกกันมารับเอาบุญกุศล
มามาเด้อตนเจ้าอย่าได้ดอกซาอยู่ ดวงวิญญาณของคุณแม่แม่อยู่ป่าหรืออยู่คงจงรับโล มาทางบ้านแห่งเจ้าของใน ตอนนี้ดวงวิญญาณแม่พุทธเพิ่นกะเข้ามาดอกถึงแล้ว
มาจับผ้าเว้นไว้
หยับเข้ามาเด้อหยับเข้ามาจับพระเวทน้ำกันเด้อหยับเข้ามาผู้เป็นลูกเป็นเต้าอยู่ใส ผู้เป็นไข่เป็นเคยกะหยับมาจับพระเวทเด้อ ใน ตอนนี้ ดวงวิญญาณแม่ผู้ท้องเพื่องกะเข้ามาดอกฮอดแล้ว แม่มีแนวสิกาเอิ้นแม่มีแนวสิกาสา
เออบ่เสียบ่ว่า
ลาไม่เอ้ยยับเข้ามา ลูกหลาแม่อยากเล่าดอกเก่าจาง พ้องปานเอ้ยมีการเอ้ยสมานนะท้องขามไผ่พ้นแม่เข้ามาดอกฮอดแล้ว แม่มีแนวที่กาสร้างลูกคำเอ้ยแม่บ่มีดอกยังน้ำเจ้าทำบุญให้แล้วมันตาเจ้ากะซึ้งใจ ลาไม่เอ้ย พี่การเอ้ยแม่ได้รับกวางบุญแล้ว จังสีแม่สิสั่งดอกลาดนี้ให้อยู่ดีดอกเด้อคำแม่สั่งความตอนสุดท้ายแม่ที่ไปจากแล้วสมหัวใจดอกสู่แหวที่ไกลแล้วจากลูกอ่อนมีการเอ้ยสมานเอ้ยท้องปานละไมเอ้ยแม่ได้รับเรียบร้อยแล้วสิลาเจ้าดอกจากไปอยู่ดีเด้ออยู่ดีเด้อน้อลูกแก้วแม่ก็สร้างอาวสานแม่สิไปรอตามทางสู่สวรรค์ดอกเมืองป่าเมื่อเวลาพอดีแล้วแม่สิแก้วเรือโค้งกลับบ้านขอให้พวกลูกโลกและพี่น้องและลูกหลานสมหวังผู้สู่คนเด้อลูกแก้วแม่ขอลาทอดทิ้งสิไปแล้วให้อยู่ดีสั่งดอกนาลูกแม่เด้อเออเออเออ